โอเคครับเราก็จะมาสอนรูทเครื่อง ais สามหกศูนย์นะครับ ของ ais Lava นะครับ ขั้นแรกจะจะให้ดูหลักฐานนะครับ นะครับครับ นี่ครับ หมายเลขรุ่นครับ ais สามหกศูนย์ครับ สอนรูทนะครับ ขั้นขั้นแรกคือรูท รูทครับ รูทสามหกศูนย์รูทนี่ครับ มันเขียน อันนี้เวอร์ชันใหม่นะครับ นี่ครับพอเอาปุ๊บมันจะเป็นที่จริงมันเขียนว่ารูทนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงที่มันเขียนเลขห้าสิบครับ ที่จริงมันเขียนว่ารูทนะครับ ที่จริงมันเขียนว่ารูทครับแต้มสี่สี่เก้าห้าสิบนะครับ ขึ้นเลขเขียนว่ารูทพอรูทเสร็จใช่ไหมครับ นี่ครับมันเขียนว่ารูทท้ายมือครับไม่ไม่ให้ปรับอะไรครับ นี่ครับ สำหรับการรูทของเราก็จบสิ้นตัวนี้ครับ พอรูทโปะก่อน นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในความคิดต่อไปครับ สวัสดีครับ